Approach วิธีการเชิงปริมาณนะ การวิเคราะห์ข้อมูล อันนี้เป็นการทวนให้ไวๆนิดนึงเพราะถือว่าเป็นปริญญาเอกแล้ว <laughs> นะ เพราะฉะนั้น เราก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยสถิติ ในเชิง ภาพใหญ่ๆเนี่ย ก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภท พวกเราอาจจะคุ้นเคยเพราะว่าปริญญาโทก็อาจจะได้ทำพรรณนาสถิติมาบ้างใช่ไหม แต่ยังไงก็ตามครูก็จะเน้นย้ำให้เห็นว่าให้แยกออกให้ดีๆนะถ้าแยกสองอันนี้ออกตั้งแต่แรกไม่ได้เนี่ยจะใช้ไม่ถูก นะ พรรณนาสถิติเนี่ยก็จะเป็นการศึกษาอธิบายลักษณะต่างของประชากรเป้าหมาย ทำยังไงไปรวบรวมข้อมูลมาจากทุกหน่วยเห็นไหมว่าขีดเส้นใต้ไว้ให้ด้วย ทุกหน่วยของสมาชิกของประชากรเป้าหมาย แล้วก็ สรุป แปลความหมายข้อมูล เฉพาะภายในกลุ่มประชากรเป้าหมายเท่านั้นไม่อ้างอิงไปที่กลุ่มอื่นนะ เก็บทุกหน่วย ไม่อ้างอิงไปที่กลุ่มอื่น เช่น ยังไง ใครลองยกตัวอย่างให้ดู โพลก็ได้ โพลแต่โพลเนี่ยถามว่าเก็บได้ทุกคนหรือเปล่า ใช่ไหม กับอันที่สองโพลนี่จะอยู่อันที่สองหรือเปล่านะ เป็นสถิติอ้างอิง ใช้ยังไงก็ศึกษาอธิบายลักษณะต่างของประชากรเป้าหมายเหมือนกันเลย แต่การรวบรวมข้อมูลต่างกันคืออันแรกมันไปเอามาทุกหน่วยถูกไหมอันที่สองนี่ไปเอามาจาก กลุ่มตัวอย่างแปลว่าไม่ได้เอามาหมดนะ แล้วก็วิเคราะห์สรุปผลไปยังประชากรเป้าหมาย โดย วิธีการประมาณค่าและทดสอบสมมุติฐานดูดีๆนะมันจะต้องผ่านสองวิธีการนั้นจึงจะอ้างอิงกลับไปนะ เมื่อกี้ที่แก้บอกว่าโพลครูถามว่าโพลส่วนใหญ่แล้วจริงๆทำได้แบบเก็บทุกหน่วยไหม ได้ทุกหน่วยนะเพราะถ้าโพลนี่มันทำเป็น opinion ของคนในสังคมนะแต่ถ้าสมมุติว่าประชากรเป้าหมายเราเนี่ยมันเป็น กลุ่มคนซึ่ง define ได้ง่ายหาได้ง่ายเช่น
จำนวนนักเรียน
นิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เพราะฉะนั้นประชากรเป้าหมายของครูคือ ถ้าครูทำพรรณนาสีคือนิสิตทุกคนที่ register เป็นปัจจุบันเนี้ย เป็นนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ถูกไหม โหมันเยอะเหลือเกิน <laughs> มันเยอะเหลือเกิน เพราะฉะนั้นถ้าครูบอกว่ามันเยอะทำไม่ไหวแล้วครูขอใหม่ละ ครูไม่สนใจบางเขนละประชากรเป้าหมายครูสนใจแค่กำแพงแสน เป้าหมายครูจะเป็นใครนี่
นักเรียน
ครับ
ถูกไหม ก็ยังเยอะอยู่ดีอีกบางครั้งมีตั้งเป็นพันๆฉะนั้นนะครูบอกว่า
แค่คณะนี้
แค่คณะนี้ ไม่หรือไม่ก็อยากจะศึกษานิสิตทั้งวิทยาเขตกำแพงแสนแต่เก็บทุกคนยากเหลือเกินเราก็จะต้อง ทำกับกลุ่มตัวอย่างซึ่งมันเล็กลงแล้วก็อ้างอิงกลับไป ได้ไหม
ได้
แต่ มันมีข้อแม้ว่าหนึ่งกลุ่มตัวอย่างนั้นจะต้องมีขนาดใหญ่เพียงพอที่จะเป็น ตัวแทนที่ดีสองขนาดอย่างเดียวไม่พอตัวเขาเองต้องเป็นตัวแทนที่ดี เช่นสมมุติครูบอกว่า ครูสนใจนิสิตนี่แหละวิทยาเขตกำแพงแสนนี่แหละ ครูบอกสุ่มเก็บเอาแต่คณะศึกษาศาสตร์มันจะเป็นตัวแทนที่ดีไหม มันควรจะเป็นยังไง มันควรจะข้ามคณะข้ามชั้นปีข้ามภาควิชาอะไรต่างๆนานาเหล่านั้นใช่ไหมจึงจะได้ตัวอย่างที่ดีอันนี้ทำไมอย่างนี้ก็คือครูไม่ต้องทวนเยอะละ ประชากรเป้าหมาย คือหน่วยของข้อมูลทั้งหมดในสิ่งที่เราต้องการจะศึกษา ตามขอบเขตของการวิจัยที่ได้กำหนดไว้เมื่อกี้ที่ครูพูดนี่ครูมีขอบเขตของงานวิจัยไว้อันแรกก็คือทั้งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ใช่ไหมแล้วบอกโอ้ใหญ่ครูสนใจแค่วิทยาเขตกำแพงแสนขอบเขตครูก็ลดลงถูกไหม ประชากรครูก็เล็กลง ทีนี้กลุ่มตัวอย่างนะ กลุ่มตัวอย่างเนี่ยเราสุ่มมาบางส่วน มาเป็นตัวแทน แล้วเวลาเราทำการศึกษาเราก็ศึกษาในกลุ่มตัวนี้แหละ ประมาณค่าทดสอบสมมติฐานเสร็จแล้วก็สรุปอ้างอิงกลับไปยังประชากรเราได้ เมื่อกี้ก็คือเราไม่ทำเก็บเด็กทุกคนในวิทยาเขตกำแพงแสนใช่ไหมเราก็เอาเด็กข้ามคณะข้ามภาควิชาแต่ละชั้นปีเป็นตัวแทนหมดเลยนะ ตามสัดส่วนจะสุ่มตามสัดส่วนอะไรก็แล้วแต่นะ ก็ให้ได้ขนาด กลุ่มตัวอย่างหรือจำนวนข้อมูลเนี่ยเพียงพอแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าจำนวนข้อมูลเพียงพอ นะมันก็ต้องมีการคำนวณถูกไหมแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นครูอยากจะเล่า การสุ่มตัวอย่างหลักคิดง่ายนิดเดียวนะแต่เราจะจำไม่ลืมเลย <laughs> ต้มยำกุ้งไครซิส สมมุติว่าครูมีประชากรเป็น ต้มยำกุ้งหม้อใหญ่เลยเท่ากระทะทองแดงก็ได้อุ้ยบางคนเสียวพูดถึงกระทะทองแดง <laughs> ในต้มยำกุ้งมีอะไรมั่ง
มีข่าตะไคร้กุ้ง
กุ้งแน่นอนข่าตะไคร้เห็ด
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ใบมะกรูดมีอะไรอีก
พริกแกง
แกงน้ำ
พริกแกงที่ไหนต้มยำกุ้งที่ไหนพริกแกง
ตะไคร้ เห็ด
ตกลงมันเป็นต้มยำหรือมันเป็นแกงอะไรดี <laughs>
เห็ดอาจารย์
เห็ด
อร่อย
พริกเผา แสดงว่าทำกับ อย่าเถียงแม่บ้านอย่าเถียงแม่บ้านเนี่ย เพราะฉะนั้นพวกเราคุ้นเคยกับต้มยำกุ้งเนาะมีหมดเลยที่เราพูดมาหมดนี่ใช่ไหม ครูถามว่าถ้าหม้อใหญ่ๆนะ ของครูเป็นประชากร อยู่ในหม้อใหญ่นึกถึงต้มยำที่ขายอยู่ตลาดนัดมันหม้อใหญ่มากเลยนะแทบจะเอาครูลงไปต้ม ครูไม่สามารถจะศึกษาทั้งหมดนั้นได้ ครูบอกว่าครูจะสุ่มตัวอย่างมาศึกษาเพื่อที่จะอ้างอิงกลับไปในหม้อต้มยำนั้น ก็เอาชามมาใบหนึ่ง ขนาดพอสมควรแหละ เสร็จแล้วการได้ตัวอย่างที่ดีขนาดของชามก็มีความหมายนะเดี๋ยวเราไปคำนวณขนาดของชามแต่ไอ้ที่จะลงมาในชามนี่มีความหมายไม่น้อยไปกว่าขนาดของชาม ก็คือ sample size หมายความว่าเราได้ represent ที่ดีถูกไหมตัวแทนที่ดี สมมุติว่าผู้คนปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตักขึ้นมาปุ๊บ ใส่ลงไปในชาม ถ้าคุณได้ตัวแทนที่ดีหน้าตาต้มยำในชามกับในหม้อควรจะเหมือนกันไหม เหมือนกันก็แปลว่าต้องมี ingredient อะไรที่เราพูดเนี่ยคล้ายๆกันใช่ไหม ถ้าอย่างแก้วเนี่ยตัวกินกุ้งเนี่ยนะ bias toward กุ้ง <laughs> แก้วคนตักแต่กุ้งมา ต้มยำกุ้งนี่ค่ะอาจารย์บอกหนูก็ต้องมีแต่กุ้งสิคะ ชามแก้วเนี่ยจะเป็นตัวแทนที่ดีไหมอย่างอื่นไม่มาเลยนะมาแต่กุ้งนะ ไม่ใช่ตัวแทนที่ดีใช่ไหม อุปมาอุปไมยก็เหมือนกันเลยที่ครูบอกว่าเวลาเราดูนิสิตทั้งวิทยาเขตกำแพงแสน ถ้าเราตักแต่กุ้งก็เหมือนเราไปหยิบเอา ส่วนใดส่วนหนึ่งมาเราก็ไม่ได้โอปิเนียนอะไรต่างๆส่วนอื่นเลย ถูกไหมฉะนั้นเราก็ต้องไปเอาตัวแทนมาจากคณะโน้นภาควิชานี้ชั้นปีนั้นในสัดส่วนที่ อาจจะเป็น สัดส่วนถ้ามีเยอะก็เอามาเยอะมีน้อยก็เอามาน้อยก็เป็นการสุ่มตาม สัดส่วนก็แล้วแต่อันนั้นเป็นเทคนิคนะแต่ละงานวิจัยก็ ขอให้ได้หลักคิดอันนี้ ถึงจะเป็นตัวแทนที่ดีใช่ไหม ไม่งั้นนะ ต้มยำกุ้งมีแต่กุ้งที่ว่านี่แหละนะแก้ว <laughs> นะ อ่ะ การได้ตัวแทนที่ดีคือได้ทุกอย่างลงมาอยู่ในชาม เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี แต่ขนาดของชามมีความหมายถ้าสมมติชามเล็กไปเราอาจจะไม่ได้ทุกอย่างหมดก็ได้นะ ใช่ไหม มาดูขนาดของชาม <laughs> ขนาดของชามหรือ sample size กับความคลาดเคลื่อน เอาใครช่วยอธิบายกราฟนี้ให้ครูฟังหน่อย เราจะเห็นว่าเส้นกราฟที่มันโค้งดิ่งลงมาเนี่ย คือเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนที่มันลดลง มันจะลดลงเรื่อยๆเมื่อ ขนาดของกลุ่มตัวอย่างใหญ่ขึ้นก็แปลว่ายิ่งชามใหญ่ก็ดียิ่งดีคลาดเคลื่อนน้อยใช่ไหมเพราะมันเกือบจะก็ ไปขนาดเท่ากับประชากรนะอุ้ยแก้วยังไม่ส่งการบ้านคืนครู <laughs> นะเยี่ยมอ่ะ ทีนี้ ครูถามว่าถ้าเราไม่สุ่มเลยเราเอามาทั้งหมดตัว random error ตัวนี้จะมีไหม ควรจะมีไหม
ถ้าเอามาทั้งหมด ไม่มี
ไม่มีถูกไหมมันไม่ควรจะมีคราวที่แล้วจำได้ไหมที่ครูให้เราวัดไม้บรรทัดอะมัดไอ้โทษทีวัดหลอดใช่ไหม ตัว random error อีกตัวหนึ่งที่อยู่ ที่ครูบอกว่าครูเอาไว้อธิบายทีหลังมันคือตัวนี้นี่เอง จากค่าที่เราวัดได้คราวที่แล้วเนี่ยเรา error จากอะไรรู้ไหม จากวิธีการวัดของพวกเราถูกไหม แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีการสุ่มจากประชากรใหญ่เราจะมี random error ตัวนี้บวกเข้ามาอีกนะ
นะครับคือถ้าตามความเข้าใจของผมเนี่ยในความคลาดเคลื่อนก็คือว่าถ้าเปอร์เซ็นต์ถ้าจำนวนประชากรมันยิ่งเยอะใช่ไหมครับเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนเนี่ย มันก็จะ90อย่างสมมติประชากรมันประมาณ90หมายถ้าสมมติว่าประชากรมันเยอะประมาณว่า 90% ความคลาดเคลื่อนนี่มันก็จะเล็กลงแล้วก็ ความคลาดเคลื่อนนี่ก็จะประมาณ 90% ส่วนถ้า
10% ความคาดเคลื่อน
ครูเริ่มงง
ยิ่งถ้ายิ่งเยอะยิ่งเยอะยิ่งจะ
ยิ่งประชากรเยอะความคลาดเคลื่อนมันจะน้อยลง
ไม่
ใช่ใช่
ใช่ใช่ที่เราพูดคืออย่างนั้นใช่ไหม คือพูดง่ายๆถ้าสมมุติว่าประชากรเราใหญ่ขนาดนี้ เราเอามาก้อนใหญ่เกือบเท่านั้นความคลาดเคลื่อนก็น้อยใช่ไหมถ้าสมมติประชากรเราขนาดนี้ นะแล้วเอามาแค่นี้ความคลาดเคลื่อนก็จะเยอะใช่ไหม
ใช่
เพราะนั้นจึงเป็นเหตุว่า sample size ยิ่งใหญ่ยิ่ง แต่ถามว่า แล้วถ้ามันใหญ่มีสรรพกำลังจะทำไหม
ยิ่งใหญ่ยิ่งตึงตัน
เราก็ต้อง
อันดับแรกเลยครูบอกว่างานวิจัยทุกอย่างนะพอพูดกับครูนะครูบอกว่า ข้อจำกัดอย่างแรกเลยคืองบประมาณ เอาดีแค่ไหนก็ได้แต่ตังค์มีแค่นี้เอาแค่นี้แล้วกัน <laughs> ใช่ไหมมันมีข้อจำกัดหลายอย่างหนึ่งงบประมาณสองแรงงานสารพัดเลยจะ เข้าไปเก็บข้อมูลจะทำอะไรมีไหมอ่ะ
เหมือนกับเคยอ่านเจอว่าอาจารย์ที่สำนักงานสถิติแห่งชาติอาจารย์ปกติถ้าคิดจำนวนประชากรทั้งประเทศ 100% เขาก็จะยอมรับได้ที่กลุ่มตัวอย่าง 55% อาจารย์
ก็คือเกินครึ่งเพราะว่าเกินครึ่งจริงๆสำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ยเขาจะทำการสัมมโน
เพราะว่ามันเยอะอาจารย์ใช่เยอะ
ประชากรทุก10 ปีปีคศที่ลงท้ายด้วยเลข0เพื่อจะทำการเปรียบเทียบทั่วโลกนะ แต่แม้กระนั้นครูก็ยังคิดว่ายังมีตกหล่น มันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะแบบ perfect 100% เป๊ะนะ
เลิกที่เรา
มันก็มีแต่ว่าเขาจะต้องได้ไซส์ขนาดใหญ่ที่พอจะยอมรับได้55เนี่ยหมายความว่าเกินครึ่งไปแล้ว ถูกไหม
ที่เราเคย
เกินครึ่งไปแล้ว
อ่านเจอ
เกินครึ่งไปแล้ว เพราะฉะนั้นจึงเป็นเหตุว่าหลายคนเนี่ยพอไปเก็บข้อมูลแล้วเคยเซตไว้ที่เท่านี้แล้วพอยังไม่เกินครึ่งเนี่ย พอวิเคราะห์ออกมาแล้วก็จะเหมือนข่าวที่แล้วที่อู่เขา มี argument ว่ามันแค่ 40% เองนะใช่ไหม ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องระวังที่ครูให้เราดูเนี่ยเราจะต้องคิดว่าเวลาเราไปทำงานวิจัยของเราเราต้องพิจารณานะ ก็มาถึงรู้แล้วนะว่า ขนาด sample ก็มีความหมายไอตัว ที่จะเป็นตัวแทนที่ดีที่จะมาใช้ศึกษาที่อยู่ใน sample ก็มีความหมาย ทีนี้การกำหนดขนาดตัวอย่างเนี่ยมันก็มีสูตรไม่ได้ยากเลยนะก็อย่างที่เห็นที่พวกเราเห็นเนี่ย นะ อันนี้เหมาะสำหรับ งานวิจัยบางคนที่สามารถทราบจำนวนประชากร คือ finite population หรือพูดง่ายๆคือรู้แน่ๆจำนวนชัดๆเนี่ยเช่นนิสิตในมหาลัยเนี่ยรู้แน่ๆนะยิ่งออนไลน์ยิ่งรู้เลยวันนี้ใคร retire ไปแล้วใครนี่อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ใช้สูตรนี้นะ n เล็กแปลว่าขนาดของกลุ่มตัวอย่างนะจะเท่ากับ n ใหญ่ก็คือประชากรทั้งหมดที่เราสนใจศึกษาหารด้วย1ลบ n ใหญ่ก็คือประชากรที่เราสนใจทั้งหมดนะคูณกับกำลังสองของเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนเช่นเรายอมรับเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนที่ 5% ค่า e ตัวนี้ก็จะเป็น 0.05 ถูกไหมก็ไปดูแทนค่าให้ดู สมมติว่างานวิจัยนี้มีประชากร 2,000 นะ ความคลาดเคลื่อนที่เรายอมรับนะสังคมศาสตร์ก็จะอยู่ที่ประมาณ 0.05 วิทยาศาสตร์การแพทย์ก็ 0.001 นี่แหละนะ ก็แทนค่าลงไปในสูตรเราก็จะได้ค่าออกมาประมาณ 333.33 ก็ถือว่ายอมรับได้ ใช่ไหม กรณีนี้ไม่ค่อยมีปัญหาสำหรับนิสิตเพราะว่า ถ้าเขามี list รายชื่อของประชากรทั้งหมดไม่ใช่เรื่องยากเลย แต่มันจะมีกรณีที่สองนะงานวิจัยหลายชิ้นที่เราไม่ทราบประชากรที่แท้จริงเช่นไปทำกับคนพิการมันไม่ได้ register ไว้ทุกที่หรืออะไรยังไงเราไม่รู้เลยคนพิการเนี่ยมีอยู่ที่ไหนบ้างทั่วประเทศไทยเนี่ยพิการแบบไหนต่างๆเนี่ยก็ไปอยู่ในสมาคมนั้นสมาคมนี้แต่มันก็มีคนที่ไม่ได้ register ไว้เหมือนกันถูกไหม เพราะฉะนั้น ก็เป็นเรื่องยากที่เราจะรู้นะก็ให้ใช้สูตรอันที่สองก็คือ n เท่ากับค่า p นะ คูณด้วยในวงเล็บ1ลบ p แล้วก็ไปคูณกับกำลังสองของค่ามาตรฐานหรือค่า c หารด้วยกำลังสองของค่าความคลาดเคลื่อนนะ จึงเป็นเหตุที่ว่าเรายอมรับความเชื่อมั่น ว่าเราต้องการความเชื่อมั่น 95% เราก็ไปเปิดค่า c ที่ตารางเราก็จะได้ค่า 1.96 เอาเข้าไปแทนค่าแต่ถ้าเราบอกว่าเราต้องการความเชื่อมั่นสูงขึ้นไปอีกเราก็ไปเปิดอีกที่ 99% จะได้ค่า c เท่ากับ 2.58 ก็เอาไปแทนค่าในสูตรได้นะ แต่ ดูตัวสีเหลืองๆที่ครูย้ำก็คือ เนื่องจากเวลาเราไม่ทราบจำนวนประชากรเนี่ยค่า P ไม่ควรจะต่ำกว่า50เห็นไหม population ก็คืออย่างน้อยคุณต้องได้มาครึ่งนึงแหละนะแม้ว่าคุณจะไม่รู้ก็แล้วแต่ จึงจะอยู่ในระดับที่เชื่อถือได้ คุณจะแทนค่า P เป็น 0.55 ได้ไหม เขาบอกไม่ต่ำกว่านี่ ก็ได้ใช่ไหมแม้กระทั่งบางทีไม่ register เช่นสมมุติ คนไข้บางโรคที่เขาไม่ปรารถนาจะเปิดเผยตัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราไม่รู้เลยว่าเรามีจริงๆเท่าไหร่นะเราก็ใช้สูตรนี้นะ เพราะฉะนั้นเราได้ละสองอย่างชามเราได้แล้ว sample size ที่ขนาดพอเหมาะมีให้คำนวณให้นะ แล้วก็ตัวคนที่จะเป็นตัวแทนที่ดีใช่ไหมก็นึกถึงต้มยำกุ้งเอาไว้ ให้ได้มาหมดนะ อ่ะ พอไปแทนค่าเสร็จ อันนี้เราจะเห็นว่าไม่แปลกที่งานวิจัยหลายชิ้นที่ทำกับ ประชากรที่เราไม่ทราบจำนวนเขาจะเก็บประมาณที่400เพราะว่าคำนวณออกมาแล้วได้เท่าไหร่384นะจึงมีประเด็นที่บอกว่า แล้วเก็บเลยไปเป็นปัญหาหรือเปล่าเขาบอกว่าเก็บเลยไม่ค่อยเป็นปัญหา เพราะนี่คือมินิมัมที่คุณจะต้องเก็บ ไอ้ที่เป็นปัญหาคือเก็บขาด เพราะหมายความว่าความคลาดเคลื่อนคุณจะไม่ได้อยู่ที่ ยอมรับได้ที่ 5% แล้วถูกไหม จึงเป็นเหตุว่าโดยทางปฏิบัติแล้วเนี่ยหลายคนมักจะเก็บเกิน จากขนาด sample size ที่คำนวณเอาไว้เพื่อที่ว่าเวลากลับมาแล้วจะได้อย่างว่าไม่ต่ำกว่าที่คำนวณเอาไว้
ทำอยู่กับเสียกัน
นั่นแหละก็ต้องมีการเผื่อไว้นะ ก็มีสูตรคำนวณก็ไปเปิดตารางแต่ครูคิดว่าการเปิดตารางเนี่ยมันเขาไม่ได้คำนวณไว้ทุกค่ามันค่อนข้างหยาบนะไปใช้สูตรคำนวณดีกว่าแต่ตารางก็ใช้ได้เช่นถ้าสมมุติเรามีประชากรเราตัวกลมๆ 1,500 ที่ความคลาดเคลื่อน 5% เราต้องเก็บที่316ใช่ป่ะ
อาจารย์คะแล้วถ้าเราอ้างอิงว่า เราเขียนอ้างอิงว่าเราอะเอามาจาก คำนวณ
โดยใช้ตารางจากสูตรยามาเน่
จากโดยใช้ของยามาเน่
ใช่
ก็อ้างอิง
ได้
แต่ก็อ้างอิงได้แต่
ได้
คุณคิดเหรอว่าประชากรคุณมันจะกลมเหมือนเลขข้างซ้าย เพราะฉะนั้นเอาไปใส่สูตรง่ายกว่าและได้ออกมาเป๊ะไอ้นี่คือเป็น roughly นะ roughly แต่เขาก็ทำมาให้ดูเป็นอะไรอ่ะบางคนก็ approximate เอานะแต่ครูว่าคำนวณสูตรง่ายกว่า นะ แล้วก็อ้างอิงสูตรยามาเน่ไปเลยก็สูตรที่เอามานั่นแหละ อ่ะ แชร์ประสบการณ์กันนิดนึงไหนๆก็เรียนปริญญาโทผ่านกันมาแล้ว ตอนไปเก็บข้อมูลเนี่ยเจอปัญหาไหม ได้ตามขนาดที่ตัวเองคำนวณไหม
ใช่
ของได้นะเก็บกับนิสิตในห้องแต่ว่าผลที่ได้อะนิสิตบางคนทำมาไม่โอเค
ถูก มีปัญหา
เขียนแกล้งบ้างอะไรเงี้ยเพราะเห็นว่าเราเป็นรุ่นพี่
เขาไม่เข้าใจไม่อะไรอะไรต่างๆนานา
ใช่
บางทีก็จะมีปัญหา
ต้องเผื่อนะทุกครั้ง
ทุกครั้งต้องเผื่อ
ต้องเผื่อเพราะว่ามันจะมีอัตราส่วนเสี่ยงที่ตอบกลับเพราะอย่างที่ถ้าเราทำ survey เนี่ย
Return rate ให้ไปดูเถอะครูว่าประเทศไทยใช้ 30% ก็เก่งแล้วยกเว้นเป็นผู้บังคับบัญชาทำในองค์กรนะได้ 100% 101 หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เพราะว่าอะไรความกลัว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำเผื่อ นะเผื่อไว้ว่า 1 return rate กลับมาไม่ได้เท่ากับที่เราคำนวณ 2 ต่อให้ได้กลับมา เท่ากับที่คำนวณความ complete ของข้อมูลก็อาจจะไม่ได้นะเพราะฉะนั้นต้องทำเผื่อไว้ก่อน
แล้วอาจารย์ครับว่าจะเผื่อเราจะเผื่อสักกี่เปอร์เซ็นต์เพื่อความเหมาะสม
เนี่ย
คือ
นี่คือสิ่งซึ่ง ถ้าเป็นครูครูจะตัดสินใจบนข้อมูลนะครูจะไปดูว่างานวิจัยลักษณะอย่างเนี้ย return rate เขาจะ report ไว้มันสักกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมติเรารู้ว่างานวิจัยเนี้ยมัน return rate มันสัก 50% คุณต้องทำเบิ้ล
อ๋อเพิ่มอีกเท่านึง
อย่างน้อยเพราะว่า <laughs> มัน return rate มัน 50% ถ้าทำเท่าเป๊ะก็จะได้แค่ครึ่งเดียวถูกไหมถ้าทำเบิ้ลไปก็จะได้เป็น100ถูกไหม ก็ใช้ต้องหาข้อมูลครูเวลาจะตัดสินใจอะไรครูจะต้องบนข้อมูล เพราะว่าครูไม่สามารถจะไปบอกได้ว่าต้องทำเผื่อเป็นเยอะเกินก็ไม่ efficient ซะแล้ว ใช่ไหมหรือทำขาดตายเลยผลการวิจัยไม่น่าเชื่อถือ ใช่ไหมตัดสินใจอะไรให้ใช้ข้อมูลนะ
มันจะอยู่ที่ข้องเกี่ยวกับระยะเวลาด้วยไหมคะ กับการที่แบบเหมือนว่าเราเก็บตัวอย่างได้เรื่อยๆเรื่อยๆระยะเวลาของเราแค่นี้ก็คือพอแค่นี้หรือมันจะเป็น limit ของมันด้วยความที่แบบว่าเหมือนว่าเราจะต้องเก็บเท่าไหร่
อันนี้ก็ ปกติแล้วเนี่ย ดูคนปกตินะพวกเราเองก็เหมือนกันนะ เวลาได้รับ questionnaire ไปเนี่ยถ้าไม่ตอบกลับภายใน2 อาทิตย์อย่าฝันว่าจะได้ เพราะฉะนั้นครูมักจะบอกว่า1 2 ถึง 3 อาทิตย์ คือเวลาเราส่งจดหมายปะหน้าไปใช่ไหมเราก็ขอความกรุณาท่านส่งกลับภายในเวลา limit เวลานิดนึงเพราะไม่งั้นคุณจะเก็บข้อมูลเสร็จเมื่อไหร่นะ2เทคนิคที่2ที่ครูใช้ก็คือ พอถึงเวลานั้นปุ๊บครูมาดูใครยังไม่ตอบกลับ นะครูจะมีเทคนิคทำอะไรไว้ก็แล้วแต่ที่หลัง questionnaire running number อะไรก็แล้วแต่เราก็จะส่ง remind ไปอีกครั้งหนึ่ง แต่ remind ครั้งนี้ไม่ใช่ว่าตามที่ได้ส่งไปแล้วนะช่วยตอบกลับด้วยนะ อย่าไปฝันว่าใครไปค้นหาเลยนะไอ้ questionnaire ที่ส่งไปเลยนะอย่าเสียดายตังค์ส่งไปอีก เป็นการอำนวยความสะดวกเขานะ เขาก็จะได้แบบเขา